สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า8 โมงนะครับผม ในที่บ้านสวนน้องโอมนะครับ ทีนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว ตกมาวันสองวัน ก็บอกพายุเข้าถึงวันที่ 17นี่เข้ามาดูสวนครับ ตัวนี้มันจะเป็น ผักเผ็ด เรียกผักเผ็ดใหญ่ มีใครเคยเห็นบ้างไหมครับ ดอกเขามันจะเป็นแบบนี้ ผักพวกนี้ครับ สามารถขายได้ครับขายได้ คือปลูกที่นี่ขายได้หมดครับ เดี๋ยวผมจะเก็บพริก ผมจะให้ดูผัก เผ็ดทำไมเขาเรียกผักเผ็ด ถ้าแถวอีสานนี่ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแต่ว่าแถวภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ เขาจะใส่พวกแกงแคคือแกงแคมันใส่หลายๆอย่างเนาะมีทั้งถั่วทั้ง ผักนี่หลายอย่าง แต่ที่ว่าผักบางคนไม่รู้คือผักเผ็ดมันมีผักเผ็ดใหญ่ผักเผ็ดเล็ก ผักเผ็ดเล็กคือจะมี เนี่ย ผักเผ็ด ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนิยมกินกันเท่าไหร่ เขาจะกิน ผักเผ็ด ใหญ่ ชื่อมันจะเหมือน ผักเผ็ดนะแต่มันไม่เผ็ดแต่มันจะเฟื่อนๆ แกงแคไหมคือแกงแค คือใส่อาหารเป็นอาหารหลายอย่าง เป็นใส่หลายอย่างใส่ทั้งชะอมใส่ทั้งบวบใส่ทั้งมะเขือ ใส่ มีผักอะไรใส่ไปหมด แต่ผักส่วนใหญ่ที่ขายไม่ได้คือผักเผ็ด ดูสังเกตที่ใบนะครับ สังเกตที่ใบกัน คล้ายๆใบสาบเสือเนาะแต่มันไม่ใช่สาบเสือจะออกสาบๆหน่อย ดอกมัน ที่มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ผมย้ายมาปลูกครับมันอยู่ในสวนผมนั่นแหละผมย้ายมาปลูกให้มันเป็นที่เป็นทาง เดี๋ยวผมก็จะเก็บพริกแล้ว